กะลีพิศนุโลกกะลีพิศนุโลกบักซัก,เเโโกได้เสียโตเก้าวอะไรสิบ้าได้ๆเออตัวนี้แหละเออสิว่าแขนกุดแขนขาดเดี๋ยว้ามีอีกวันนาปลาสุนว่มาวิมาสสังสถานการณเมืองในประเทศไทยไปหาเอายางตีนรถมะพราน้ำถนนเลรีเอาถนนหลักสนะกันหน้อบ่อไห้รถเที่ยวเซือเนี่ยแม่ร่างเงาเาบับกกูเอ๊ะน้ำปลาสุน,นีลายคนอยู่นี่ไปหลายจังหวัดแล้ว เราเรามันนนด้นะกระจายไปบ่มีเสียชีวิตกระจายไปออะจายไปบ่มีหัวขึ้นก็ัาจาก่างแผนไปจากมูลเราอยู่สารัฐอเมรกกากรจายไปบงมากสักกเบิงัอยู่เสียงอยอะเสีเรื่องเนี่ยลาเรามันแนี่ยะจายไปประเทศไทยไอสหกสิบล้านคนเนี่ยนะเสียนกว่าเพราะเสียงกว่าเราเลือกตั้งสสเทราสุดอยู่ด่านท่านี่นะได้หลายกมูนะยอ้ด่านท่านี่สามอำเภอ นองหานทุงน่งฝนบรรดุงบรรดุงสามเออบรรดุงสามสามอมเพื่อนะเออได้หลายก็ะมูเแล้วครับอ่ะอีิสักดิีทนเนียมนะมูหม่อลงอยู่เสียเนี่ยเออยับปากยับปากน้าวนนี้แจ้ไปหลายๆัน